ครับ สวัสดีเพื่อนๆสู่ทุกคนครับผม มื้อนี้ก็ เอารถกลับมาจากหน้างานครับผม กลับมาจากหน้างาน กลับมาฮอดบ้านก็เตรียมมาลงแล้วครับผม กลับมาฮอดอู่ อู่หลังบ้านนี่แหละครับผม เอามาลงไว้จอดไว้ที่เดิมแล้วครับผม เอาไปหน้างานมากลับมาแล้ว ก็เตรียมตัวเอาลงแล้วครับผม เอามาชมกันครับผม ชมการเอาลงกัน ตอนเอาลงก็คือสิบ่ยากดอกครับผมบ่ยากพอเอาขึ้นแล้วครับผม ตอนเอาขึ้นโอ้รถบ่ค่อยมีแรงขึ้นยากครับผม ตอนเอาลงก็สิบ่ยากดอกครับผมก็ ติดเครื่องก็ค่อยย่างลงไปคือเก่าล่ะครับผม เอามาชมกันครับผมชมกันไปครับผม นี่ก็ยื่นบูมไปแล้วครับผม ตามปกติก็ต้องจอดรถให้ให้ให้มันบ่เอียงนะครับผมแต่ผมจอดรถมันเอียงครับมันก็สิยากจักหน่อย จอดรถเอียงขึ้นลงยากครับผมถ้ามันจอดรถเอียง ถ้าจอดรถเที่ยงๆตรงๆนี่ ขึ้นง่ายลงง่ายอยู่ครับแต่ว่าพื้นที่มันแล้วแต่ครับแล้วแต่หน้างานหรือว่าแล้วแต่พื้นที่เราสิไปขึ้นไปลง ถ้าพื้นที่เอียงมันก็ต้องระวังจักหน่อยครับผมกลัวมันสิลื่นครับผมลื่นไหลลงน้ำครับ ก็ค่อยลงซี้ล่ะครับผม มือค้ำไว้ครับผม ระบบรถก็บ่ค่อยดีปานใดล่ะครับผมแต่ว่าก็ต้อง ทำงานได้คือเก่าครับผมแต่ว่าเพิ่นก็ ซ่อมแหน่เฮ็ดไปนำแหน่ล่ะครับผม อันใดบ่ดีแหน่ก็ค่อยซ่อมไปเรื่อยเรื่อยครับ ครับผมลงเรียบร้อยแล้วครับผม ลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยแล้วครับผม ลงไปก็หมุนหา หม้องเก็บ บูมเก็บหยังล่ะครับผม ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วปลอดภัยครับผมปลอดภัย ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนครับผมที่รับชมเนาะครับเนาะ การเอารถแมคโครขึ้นแมคโครลงจั่งซี้ล่ะครับผม หน้าที่การงานก็จั่งซี้ล่ะครับผม เราก็ ค่อยเฮ็ด ค่อยไปค่อยมาจั่งซี้ล่ะครับผม ความปลอดภัยมา ก่อนล่ะครับผม เสร็จเรียบร้อยวาง บูมวางปุงกีเรียบร้อยแล้วก็ปิดประตูปิดนั่นรถแมคโครก็มาเก็บ บันไดแล้วครับผม เก็บบันได ก็คือต้องไปคีบครับผม บ่ได้คีบสายไฟเอาบันไดขึ้นครับผมก็เลยต้องได้ เดินไปเอา สาย ไฟแบตครับผมไปคีบครับ ก็ถือว่าขอ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ